Prepare to advance. One. r e g i m e n t l headquarters h e w i f e p s o p o t r a l a t f r t i o n เล่นอะไรดีเล่นอะไรดีปั๊มบกปัเลียปั๊มุสเลไม่ปบี่าเรเจอหกนะหาห้องสามตาเจอหกร้อยยี่สตา และนี่ก็จะเป็นตาที่สี่นะแ้วถ้าไปดูที่แรดเดอร์แรดเดอร์ถิตีที่เขาเคยเก็บไว้เขาอะไรวะ90% <c oughs> 90%จะเป็นคงรกไย,ยี่อีก10%นี่อะไรไ <c oughs> อ้สอง <c oughs> และอีก1%กับอะไรอย่างอื่นบาปาได้อักคีมาคุ พรี帕ที่จะฆ่าศัตรูวอลนะส์กราเนียร์รอรับคำสั่งชิบิลิปานาเสื่อขึ้นบ้านมากเลยจริงๆน่าจะเยอะๆวิ่งกันไปเทคกระถางนี้ก่อนหรือไม่ก็ไม่เข้าเลย เอาเกณฑ์โบไปเ,เ,เสร็จก่อนผมจะเกณฑ์ฟูสเซียรมาแค่เป็นตัวติดเชนะ็คเนาะแล้วเดี๋ยวตอนหลังก็ไปเอาสซรันมาเล่นดีกว่าวเพื่อแถวนี้คงไม่น่าได้ไม,ไ,มไม่น่าไม่น่าจะใช้กระสอบไฟกูนี เดอะโวล์อ yeah. wow. ีตัวหนึ่งเข้ากลางไปเลยโพสต์เรเดียลอเวดดิโอเตะไม่ไปละกุไม่ไปละไม่ไปละนี่กันละคุดกันเลย กมาทำไมกูเห็นก็ฟุตบอล น้อยเพื่อนไปโน่นหลือหรือหนึ่งตัวค่อยๆกลับเนาะกลับอีกทีนี้เจอไฟแล้วไปชิดโ mm ูคู่ได้แล้ว โดนปุ่กันครั้งแรกก็ตัวแทบแตกไลยใช่ย like like ี่ห้อใช่

กันเมินตอกทรรมานีตัวคันพันเบิร์ดก็ดูสุด s t a n d a r ิ b u i l d i n เอ็นพีบานก่อนเลยหนึ่งสองฝั่งฝีเว้ยนี่ึ้นบ้านไปมาร์คเอเบลิตี้เร a ี้ทูด e p ลอย วิชคอมพลีทนู้นอนม่ทิตี้ี้สำเร็จละเราไม่ตายเปล่าก็ไม้ตียุงช่วยหนุหน่อยไปช่วยนุหน่อย ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยเหมือนจะไม่ไหวอีกนัดหนึ่งกูตายนะถ้าอย่างเร็วเลยก็คือยิงแปะ๊แปะแล้วก็ตายเลย <S <S ผมเชื่อมั่นในฝีม,มือการตัวปืนของผมสี่คอน ปัดไม่ขนาดบริงเวยกูสอบไฟล์เลยแล้วกันนท์วิ v ั่น o ตอร์ม m ก็เว่อนาคตยังไงก

มาวิมาบาเลยนี่นมันนะไปไปแกะเอนันมันแกะง่ายแล้วเป็นแค่เลนลวล่ะเชื่อเพอ เลยกู้ติงจะพักสักที่ชิวเฮียกลับไีนมาเยอะมากช่วงเวลาลุ้นระทึกกระตุ้งเนี่ยแหละเอาไงเออเอาไง ไปนู่นยิงไปขสอบไฟ้งเีอโหทาดกตัวหนึ่ง แท็กผมมาช้าไปเยอะมากเลยเนี si ่ยไปออกออกมุกเยอะตอนตอนกลับเข้าบ้านทั to ้งหมดเลย unit ready กลับด้วยมาตรงนี้ก่อนมาตรงนี้ก่อน กลับไปมึงไปโน่นไปมึงกลับด้วยสวัสดีครับโ h ร o ง i n g the bundle เครเลยมึงนี่มา ก็โลเก็ตหายทจะจะมีเทียสูงเทียสูงตอนนาทีที่สิบหนึ่ง โอเวอร์มันออกไม่น่ช้าเหรอพอการ์ลแป๊บแอนตี้แทงค์ has taken the field ไปดูไปเดิอแกงเทั้งวันอะเอาจิไปนูไหม

พิงพุ่งพิงโอเคอันนี้เรากลับละฟุ๊กกินการไลฟ์เฟิร์นโอเคหกรอยอีก 120 mà Ơ ơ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  Này, thằng kia Không đến À, chạm được linh, จับได้จับได้เสแล้วครับขอโทษครับขอโทษครับหมดตัวปัญหาไปหนึ่งน่าจะไม่มีน้ำมันไปออกรถเลยอ่ะจริงจริงมีแล้วอ่ะกูเติมเลือดมาไม่ครบไปประเด็นอ่ะ <c oughs> แมนเจอไฟวิ่งวิ่งไปชนกำลังเขียวแล้วเอจอเจอไฟต่างอีกเสร็จ <c oughs> น่าจะไม่มีรแรงน่าจะปืนโกนอีกกระบอกโซดาเนี่ยที่จีแล้วมันวิ่งไปไม่สุดอะ <c oughs> จริง Oh, โหเพียบเลยตูมดักกปเลยปืนก่อน Punter Four Deploy awaiting order ไปบๆๆเหลือเป็นพาละไม่ปืนก่นแล้วปืนๆขนาดดีกว่าวะ ก็กลับรูเบิรตรงนี้ลูกนึงนกับเขาโฟกคมาเด้อสปีนยูดิตมาตัวนึงดีครับอ support gun 2้ e a d y order นะตากอตายจริงก็ไม่มีอะไรหรอเก่งเดอะบ๊อบเลย ปืนยังไม่มีเลยโอ้ดนไล่อะมา้งสกรีนนี่กลับไหลไม่ได้เว้ย ไหลไปได้เว้ยตายหนึ่งเม<ป>ื<ป>่อเชียจบเอาทหารจัดใส่กันเมื่อก่อนแล้วยี่